วันนี้เราที่เราเกริ่นไว้สัปดาห์ที่แล้วก็คือเราจะมารีวิวหนังสือเล่มที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับปีนี้สำหรับพวกเราทั้ง3คน แล้วก็ นนของนนท์มีเอามาด้วยแล้วเดี๋ยวนนท์แจกด้วยนนท์แจกเลย
โอ้ อ๋อโอ้โหเอาหยิบมาเลยหยิบมาเลย
นนท์แจกเลยแต่ว่า อาจจะดูแบบว่ามีสภาพเยินนิดนึงนะเพราะอ่านไปแล้ว
อ๋อ
อาจจะเยินนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีขีดไม่ได้มีอะไร
ครับ เอามาเอามาเอามา
นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากนนท์ก่อนแล้วกันคือพอดีจริงๆแล้วอ่ะบอกพี่ๆว่าเอาคนละ2เล่มแต่ว่าพอดีว่า2เล่มเนี้ยมันเป็นชุด
อืม อ๋อเออ
ก็เลยแจก2เล่มเลยทีนี้เอาเล่มแรกก่อนเล่มนี้พูดบ่อยแล้วก็คือ108เวทมนต์แห่งการจัดบ้านคือหนังสือของมาริเอะคอนโดอ่ะที่แปลเป็นไทยแล้วเนี่ยออกมาเยอะมากนะมีประมาณแบบ
อืม อืม
5-6 เล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่มนี้มันเป็นเล่มที่อ่านง่ายที่สุดเพราะมันเป็นข้อแล้วปีนี้อย่างที่บอกว่าหนึ่งใน New Year Resolution ของนนท์ในปี 2020 เนี่ยมันคือการจัดห้อง
อืม
ให้สำเร็จแล้วนะถ้าไม่มีหนังสือเล่มนี้ก็ไม่สำเร็จแน่นอน
อ๋อ อืม
100% การจัดบ้านที่จากเดิมแล้วเนี่ยเรามักจะจัดจากพื้นที่เนาะเราจะจัดตรงโต๊ะทำงานก่อนจัดตรงตู้เสื้อผ้าก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ย การจัดบ้านที่ถูกต้องเนี่ยที่เป็นหลักของเขาอะนะ คือเราต้องจัดเป็นแคตตากรี
อืม
เริ่มจากจัดเสื้อผ้าก่อนจัดหนังสือจัดเอกสารแล้วค่อยไปจัดของที่เป็นของกระจุกกระจิกต่างๆแล้วก็เป็นของที่ มีคุณค่าต่อจิตใจนะครับซึ่งการจัดบ้านแบบนี้มันเป็น นนรู้สึกว่านนได้พื้นที่เหมือนได้ห้องใหม่เลย เหมือนได้บ้านใหม่กลับมาเพราะว่าพื้นที่ในห้องมันไม่เคยโล่งขนาดนี้ไม่เคยแบบว่าหาของง่ายขนาดนี้ไม่เคยมาก่อนเลยปกติจะแบบว่าอะไรก็ไม่รู้กองเต็มพื้นไปหมดจะหานู่นหานี่
อืม
เป็น10นาทีเหมือนกันกว่าจะเจอนะครับก็ อยากแนะนำให้ทุกคนช่วงเวลาที่จะใกล้ๆเข้าปีใหม่แล้วเนี่ยก็ลองจัดบ้านกันดูจัดห้องจัดตรงโซนไหนก็ได้ที่คุณอยากให้มันเริ่มต้นสักจุดนึงอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเยอะแล้วมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยนะ
อืม
เวลาเห็นอะไรที่มันแบบเป็น well organized แล้วมันจัดเป็นระเบียบแล้วเนี่ยนี่คือเล่มหนึ่งนะครับแจกด้วยนะแล้วก็อีก2เล่มคือด้วยความที่ปีนี้เราไม่ได้ไปต่างประเทศเนาะแล้วก็ตอนช่วงแรกๆเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนทีนี้มันมีหนังสือชื่อ
อืม
Route 13เนี่ยนะครับ2เล่มเลยเป็น part 1กับ part 2นะครับของชี้ดาบนะครับคือเวลาไปงานหนังสืออะแล้วไปซื้อหนังสือของชี้ดาบเนี่ยมันมักจะเป็นหนังสือเล่มแรกๆเลยที่กลับมาบ้านปุ๊บนนอ่านเป็นเล่มแรกเลยเพราะว่ามันสนุกมากแล้วมันแบบนนอ่านรวดเดียวจบตลอดเลยอ่ะ
อืม
อืม
คือหนังสือมันก็แบบหนาประมาณนึงประมาณ300หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอ่านรวดเดียวจบตลอดเลยเพราะมันสนุกมากเรื่องราวของ2เล่มเนี้ยมันคือเรื่องราวที่เขาอ่ะ ไป ขี่มอไซค์ไปกับเพื่อนซึ่งมันก็ไม่ใช่เพื่อนหรอกก็เป็นแบบใครก็ไม่รู้ที่ติดต่อมาทางแบบ
อืม
ทางเพจข้างหลังอ่ะว่าแบบไปขี่มอไซค์จาก ระยะทางเนี่ยมันแบบระยะทางมันพีคมากคือ จาก ซานฟรานซิสโกไปนิวยอร์ก
โอ้โห
ให้ดู map ให้ดู map
เขี่ยเลย
ให้ดู map
ตายแล้วคุณพระ
คือจากสุดขอบหนึ่งไปอีกสุดขอบหนึ่งอ่ะ
ซ้ายไปขวา
คือมันแบบว่า 7,000 ไมล์อะครับ
อืม
คือมันไม่ได้จากเขาจากนิวยอร์กไปซานฟรานซิสโก ซึ่งสนุกมากแล้วมันมีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่มันผ่านตรงเส้นระหว่างนั้นคือแบบเฮ้ยไม่มีที่นอนทำไงดีวะนอนข้างถนนไหมหรือไปนอนที่วัดไหมไปกางเต็นท์นอนแล้วก็เจอเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี้มันสนุกมากสนุกแบบเขาเขียนสนุกมากแล้วมันก็จะมีแบบภาพเหตุการณ์นิดๆหน่อยๆที่เขาถ่ายมาให้ดูระหว่างแบบที่เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบมันเจ๋งดีอ่ะได้เห็นความลำบากของคนความหาทำของจริงอ่ะนี่คือความหาทำมากๆแล้วก็อ่านง่ายมากแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่แบบเราไปไหนไม่ได้เนาะเราก็เลยแบบไปดูประสบการณ์ของคนอื่นๆแทนที่เขาไปเที่ยวกันมาก็แจกครับ3เล่ม
โอ้โห
แจก 3เล่มเดี๋ยวคิดคำถามก่อน
นี่ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วด้วยนะแบบได้กลิ่นอายของอาจารย์นนท์ได้กลิ่นอายของอาจารย์นนท์กลับบ้านไปด้วย
อ่านแล้ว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 ด้วย อ่านแล้ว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 
มันพลิกตรงนี้ ของพี่บ้างนะครับก่อนนี้ไปของครับ หน้าภาพมาครับเมื่อวานเมื่อคืนสมมติมันปีนี้พี่เลือก2เล่มนี้นะครับก็เอามาเล่าให้ฟังในรายการทั้ง2เล่ม เอาเล่มขวาก่อนทำงานยังไงไม่ให้บ้าซะก่อนคือ ถ้าคนที่อ่านหนังสือช่วงนี้หนังสือ Netflix กำลังดังใช่ไหม
ครับ
Netflix ก็จะมี culture แบบบ้าดีเดือดอ่ะนึกออกปะแบบว่าสุดคน
มาก โดยเฉพาะ หนังสือเล่มนั้นนะ
เล่มสีแดงอ่ะ No Rules Rules เนี่ย
อ่านเสร็จไม่รู้สึกเป็นคนขี้เกียจไปเลยอ่ะ
นะ ถ้าอันนั้นใครว่านั้นเดือดไม่อยากทำตามให้มาทำตามอันนี้
อืม
เล่มนี้คือหนังสือการเล่าทำการทำงานของ Basecamp Basecamp ก็คือตัวเหมือนกับคล้ายๆเขาเรียกนะ ภาษาเขาเรียกอะไร Project Management Software ก็คือทีมอยู่คนละที่อ่ะแล้วก็ส่งงานโยนแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะ Basecamp เนี่ยต้องบอกว่ามีวัฒนธรรมการทำงาน บางส่วนเหมือน Netflix
อืม
บางส่วนตรงข้าม 100% คือมันน่าจะแบบมีความ
อืม
เขาเรียกว่าประนีประนอมมากกว่าไม่เดือดเหมือนขนาด Netflix เช่นเอาเฉพาะคนเก่งเท่านั้นอยู่เอาเวเลตเอาออกเลย Netflix นี่คืออันนี้ก็จะค่อนข้างโหด
ครับ อ่าคือสุดทางมาก
แต่ว่าในแง่ของความเหมือนกันก็คือเรื่องของการให้อิสระในการทำงานไม่มีวันหยุดไม่มีวันลาไม่มีทั้งสิ้นคือทำงานตามสบายเลย
อืม
แล้วก็ อย่างที่ Basecamp มีแล้ว Netflix ไม่ได้พูดถึง คือเรื่องของที่ Basecamp ไม่มีการประเมินผล
ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบ
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาภูมิใจมากไม่มีการประเมินผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขายออกมาเลยนะ
ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อยากทำงานแบบ เชิงยุคหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยเยอะทำงานแบบคนละที่คนละทางแล้วรวมตัวกันมาบนตัว
ครับ
Cloud System ส่งงานติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำแบบ Basecamp ก็น่าจะเป็นอีกทางเรื่องนึงแค่ไปศึกษาดู
อืม
คือถ้าใครไม่ชอบแบบพลังเดือดเนี่ยก็มีพลังแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีตัวอย่างมีการที่เขาทำให้เขาคิดนะครับ แล้วก็ Basecamp ก็ไม่ได้เล็กๆนะก็ใหญ่มากเหมือนกันคือ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ Basecamp นี่ใหญ่มาก
ก็แบบโอเคเลยอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขา สิ่งที่เขาพีคสุดคือเขาสิ่งที่เขาตรงข้ามกับ Netflix เลยนะ <laughs> Netflix เนี่ยเขาบอกว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมไปหามาในตลาดเดี๋ยวจะปรับขึ้นให้เท่า
อืม เออ
นี่คือ Netflix เขาเป็นอย่างนี้
อ่า
เออ
แต่ที่ Basecamp พนักงานตำแหน่งเดียวกันไม่ว่าจะต่างเงินเดือนเท่ากัน
อ๋อ
สมมติว่านนท์เป็น software engineer แล้วเหมือนดาฟเหมือนอะไรเงี้ย
อันนี้ ตรงข้ามเลยนะ
อย่างเงี้ยสมมติว่านนท์ดาฟอะไรเงี้ย10คนชัตตี้อะไรเงี้ยเป็นตำแหน่งเดียวกัน
ตรงข้ามกับ Netflix กันนะ
software engineer
อืม
4คนนี้ได้เงินเท่ากันหมด
อ๋อที่ตำแหน่งเดียวกัน
อ่า
ตำแหน่งเดียวกันอย่างเงี้ยครับอันนี้คือตรงข้ามกับ
ใช่ไหม
Netflix เลยนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะอันนี้ก็เป็น หนังสือที่ บอกให้เราหันมาปรับตัวแล้วก็อยู่คนเดียวให้ได้พี่ชอบเรื่องนี้เพราะว่าพี่เชื่อว่าต่อไปเนี่ย เราจะต้องอยู่คนเดียวมากขึ้น
อืม
แล้วเราต้องอยู่ให้ได้ด้วย
อืม
คือสังคมมันเปลี่ยนไปอย่างนั้นน่ะนี่นั่นคือต้องคนที่แบบว่าแล้วเราต้องมั่นใจในตัวเองเลิก
อืม
เอาตัวเราไปอยู่กับสายตาคนอื่นความคิดคนอื่นความรู้สึกคนอื่นต่างๆ
ครับ
อืม
เล่มนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าคนที่ต้อง dependent กับ dependable กับคนอื่นเยอะๆเนี่ย จะได้หันกลับมามองตัวเองแล้วมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
อืม
นี่แหละพี่เลือก2เล่มนี้
ครับ
เดี๋ยวเอามาแจกเหมือนกันวันนี้นนท์ไม่บอกก่อนนะเอามาแจกบ้าง
อ๋อ นนท์ก็ไม่รู้เหมือนกันคือว่าคือนนท์อ่ะจำได้ว่านนท์ให้เพื่อนยืมไปแล้วสุดท้ายเฮ้ยเพื่อนเอามาคืน
เอาเหรอ เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้
อ่า
แล้วก็เลยหยิบมาเลยแล้วกัน
โอ้โหขอบคุณเพื่อนคนนั้นมาก
ให้เพื่อนยืมไป
แต่พี่จะแจกเล่มในตัวพลังคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวไปแล้วเป็นเซตเดี๋ยวมาแจกเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวพ่อมาแจกเหมือนกันพรุ่งนี้
วันนี้
ไม่รู้ว่าโดนจะแจกอ่ะ
นนท์ขอโทษ
ของ
เอาอะไร
ผมพี่เอากัน2เล่มนะแต่ผมมีเยอะผมไม่สามารถตัดได้จริงๆเนี่ยก็เลยเอามาหมดมา7เล่มนะ
เอาไป 10เล่ม
7 เล่ม
ครับ เล่มที่1ฮะ นี่ I Call Him Necktie นะเป็นนิยาย คือปีนี้เป็นปีที่อ่านนิยายเยอะ
อ๋อเมื่อก่อนเห็นพี่บอยวิสูตรเขียนเหมือนกัน
ดีมากหนังสือนี้ดีมากนะครับเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องสนุกมากแล้วก็ให้กำลังใจชีวิตด้วยนะครับเล่มที่2นี่ ยังอ่านต้องใช้คำว่าเกือบจบยังไม่จบแต่แบบ ชอบมากเลย A Promised Land ของโอบามาคือผู้ชายคนนี้ คุณจะชอบเขาในฐานะนักการเมืองหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะหรือแม้แต่ในฐานะประเทศอเมริกานะแต่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมคนหนึ่งนะลิงอ่านเรื่องราวของเขาวิธีคิดเนี่ยชอบมากนะ
อืม
Promised Land หนังสือที่ดีมาก ควรอ่านมากๆนะฮะอีกเล่มนึงครับเล่มที่3นะครับอันนี้แน่นอนนะฮะมาแน่นอน
อ่ะแน่นอน
No Rules Rules นะครับ
อืมอืม
เล่มที่4 Mindless Eating เป็นหนังสือแบบ คืออยู่ดีวันหนึ่งผมก็ search อะไรของผมอยู่ใน Book Depository ก็ไปเจอเล่มนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยลองสั่งมาอ่านดูก็ได้นะครับเฮ้ย
เออ
ทำให้เข้าใจว่าการกินของเราเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราเยอะมากจริงๆก็รู้อยู่แล้วไหมแต่ว่าอันเนี้ยละเอียดยิบเป็น
อืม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 
science back base เต็มหมดแล้วก็หนึ่งในNew Resolution ก็คือปีนี้ไม่ใช่ปีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย มันคือช่วงเวลาคนอายุ40แล้วคุณจะกินตามใจปากไม่ได้ละแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีวิธีการกินที่ไม่ทำให้เราทรมานด้วย
อืมอืม อืม
ทำยังไงให้มัน ยั่งยืนอ่ะนะเล่มนี้จะบอกนะครับหนังสือนี้ดี
น่า
ถัดไปฮะ Elastic ใน Elastic นี่ดีมากนะครับก็พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหนังสือของ Open Book แปลเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่านสนุกแล้วก็อ่านไม่ยาก
อืมอืม
แล้วก็ เบาๆคืออ่านจริงๆเนื้อหาไม่เบาแต่ว่าอ่านเราจะไม่ได้รู้สึกแบบโหต้องรู้ไปทำอะไรเลยแบบ Netflix จะรู้สึกว่าโอเคเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วจะปรับตัวยังไงนะครับอีกเล่มนึง Animal Farm ผมไม่รู้ว่าทำไมผมไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนหน้านี้นะ แต่ Animal Farm เป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะครับในเชิง
อืม เออเออ
ของการเป็น นิยายเสียดสี
อืม
นะฮะ หนังสือเล่มนี้ดังมากตอนที่ท่านนายกบอกว่าให้ไปอ่านใช่ไหมทุกคนว่าทำไม
นายกแนะนำ
อืม
ถึงไปอ่านเล่มนี้งง
ท่านเดี๋ยวก็ทัวร์ลงไปช่วง
นะ
ทัวร์ลงไปช่วง
หนึ่ง
ก็ทัวร์ลงไปนะจอร์จออร์เวลอีกเล่มนึงคือ1984ก็เป็นหนังสือที่ดีของจอร์จออร์เวลกันผมอยากรู้จังเลยมีใครบอกได้ไหมว่าทำไมปี1984เนี่ยมันถึงถูกอ้างอิงเยอะมากในเชิงของ
โดนแซวไป
pop culture ในหลายๆ culture เพราะว่า1984เนี่ยมันปีชื่อหนังสือของจอร์จออร์เวล
เออเออ
แล้ว 1Q84 เป็นชื่อหนังสือของมุราคามิ
อืม
เออ
ไม่แน่ใจว่ามันแปลถึง1984หรือเปล่า
อืมอืม
แล้วก็ 1984เนี่ยคือชื่อหนังโฆษณาที่ดีที่สุดในโลกอันหนึ่งคือหนังโฆษณาของ Apple ตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ที่ทำที่ขว้างใส่จอ
ขว้างค้อนไปใส่จออืม
นั่นน่ะ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะปี1984เนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า นะฮะเฮ้ยมันเป็นปีที่บริษัทพี่ตั้งหรือเปล่า ใช่
ใช่ของผม 984 ใช่
ไหมบริษัทพี่ตั้งใช่ไหม 1984ใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าจะซื้อของ Hype หรือสีจันต้อง 1948beauty.com
1948 สลับกันนะครับ
โอเคครับโอ้โห
แวะครับแวะ
ขาย
ครับ
ครับแวะ
ของขอบคุณมากครับ
แวะนิดนึง เลี้ยว
ขอบคุณมาก
ไปต่อครับไปต่อ
มานิดนึง
ครับต่อฮะ
เล่มไหนอีก
นี่
อ๋อ
เป็นเล่มสุดท้ายคือเล่มนี้จริงๆผมอ่านมานานแล้วล่ะแต่ปีนี้ได้หยิบกลับมาอ่านอีกครั้งนึงคือก่อนหน้านี้ ช่วงโควิดอ่ะมันเศร้ามากเลยเศร้าหลายเรื่องเศร้า เรื่อง ยอดขายไม่ดีเศร้าอะไรหลายเรื่องอะฮะแล้วก็กลับมาถามตัวเองจริงๆว่าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรา
อืมอืม
happy จริงๆก็คือคำตอบคือวิ่ง
เออ
แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วบอกว่าเฮ้ยอยู่หยุดวิ่งไม่ได้นะตอนนั้นหยุดวิ่งไปแบบพอสมควรตอนนั้นก็กลับมาวิ่งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย
อืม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 
ทุกข์น้อยลงตั้งแต่กลับมาวิ่งอะไรเงี้ยมีความสุขืมากขึ้นนะครับเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มเดียวเลยมั้งของมุราคามิที่เป็น
อ ม
non fiction
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
มุราคามิเป็นคนที่ เป็นนักวิ่งที่มีความเก๋นะก็คือวิ่งมาราธอนทุกปีนี่คน70กว่าก็ยังวิ่งอยู่นะแล้วแกเคยไปวิ่ง100โลครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าในนี้ก็เขียนไว้
เออ
บอกว่า100โลคนวิ่งไหมบอกว่าควรมาวิ่งสักครั้งหนึ่งแต่ผมไม่วิ่งแล้วนะคือให้เขาวิ่งครั้งหนึ่งให้รู้พอ
เออ อืมอืม
แล้วคุณก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ในชีวิตนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ ก็นี่แหละนะฮะ7เล่ม
อืม โอ้ตายตายตายอ่ะตามไปอ่านกันได้นะครับเดี๋ยวพรุ่ง
1984นี่มันไอ้นี่ด้วยนี่
Wonder Woman
Wonder Woman ด้วยใช่ ไหม
Wonder Woman ด้วย
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นทำไมมันถึงเป็นปีที่ นั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวอีก3เล่มนี้รอแจกพร้อมพี่ๆพรุ่งนี้เลยครับท่าน
ได้ครับได้
รอแจกพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวหาคำถามตอนนั้นเราเอาแบบพีคๆเลยไหมคนเดียวได้ทั้งหมดอย่างนี้เลยไหม
ยากๆสุดๆเลย เฮ้ย
คนเดียวทั้งหมดเลยก็ได้
แล้วเดี๋ยวคำถามเอายากๆเลยเพราะมันเยอะมากนะ
โอเค
ดี
นนท์3เล่มใช่ไหมพี่ปิ๊ก2เล่มพี่แท็บ7เล่มนะ
เอา
พรุ่งนี้ได้กว่าเลย
คนเดียว
12เล่ม
คนเดียว
โอ้โหได้หนังสือโหลหนึ่ง
คนเดียวได้ไปเลย 12เล่ม
ถือเป็นแกรนด์สแลม
แกนสแลมเดี๋ยวไปหาก่อนนะ
รางวัลระดับแกรนด์สแลมมาแล้วกัน
เดี๋ยวขอคิดคำถามด้วย
ว่าจะหาเจอครบทุกเล่มเปล่าแป๊บนึง
ต้องขอคิดคำถามก่อนด้วย
เดี๋ยวหาไม่เจอครบทุกเล่มซวยเลย